อย่าเพิ่งนอนเว้ย ของเด็ดยังไม่ออกเลย อย่าเพิ่งออก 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 เออ ดีละ ดีละ
นี่คนพี่กับคนกลาง
คนไหน ช่างคือปล่อยเถอะ
คนไหนนี่คนที่ป่วย
น้ำมันปากสีดอะ อะไรอ่ะ
เบิ่ง ปอ
เบิ่งค่ะ เบิ่ง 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 อย่า มันก็แค่สัตว์
ไปยัง ไปยัง
ไปแล้ว ไปแล้วมั้ง อุ๊ย
ตายเลยจ้ะ ตายได้ไหม
ไม่รู้ เห็นตาเลือก
ใครตาย
ๆ ยังไม่ตาย หรือว่าตายล่ะ นี่คนพี คนพี ตายแล้วนี่ น้องว่าตาย
พ่อลืมจุดไฟเหรอ
เอ้ย ดูได้ดิ
คนน้องไหมอะ
คนแม่นี่คนพี คนพีจำได้
คนกลางอะ
ทำอะไรอะ
อุ้ย ของเด็ดออกแล้วค่ะ
มันเหมือนกับมันเป็นต่อจากไอ้คนนั้นปะล่ะ
ฟังเพลง
หิว
อุ๊ย ซีดมากเลยอะ หลับยัง หลับยังเอ่ย
ไม่จ้า ไม่หลับจ้า